รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอน หยอดวันนี้สบายวันหน้า
ที่ร้านขายของเล่นมะลิพ่อและแม่ยืนอยู่หน้าตู้โชว์ มีตุ๊กตาเจ้าหญิงพร้อมอุปกรณ์แต่งตัวตั้งอยู่ในกล่อง
หนูอยากได้อันนี้ค่ะ
แม่ไม่อยากซื้อให้มะลิเลยนะ ของเล่นที่บ้านเยอะแล้ว
พ่อคะ ซื้อตุ๊กตาแบบนี้ให้หนูได้ไหมคะ หนูยังไม่เคยเล่นเลยค่ะ
ถ้าหนูอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้ หนูต้องเก็บเงินซื้อเองตกลงไหมคะลูก
แล้วหนูจะเอาเงินมาจากไหนล่ะคะ
พ่อจะจ้างมะลิทำงานบ้านทุกวันวันละ10 บาท หนูจะได้มีเงินมาซื้อของที่หนูอยากได้ไง
ได้ค่ะ
พ่อจูงมือมะลิมาที่เคาน์เตอร์คิดเงิน
ป้าจ๊ะ ตุ๊กตาตัวนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
99 บาทจ้ะ
99 บาทเยอะไหมคะพ่อ
ไม่เยอะหรอกลูก ถ้ามะลิตั้งใจเก็บเงินไม่กี่วันมะลิก็จะได้เงินมาซื้อตุ๊กตาแล้วล่ะ
มะลิยิ้ม ที่ห้องนั่งเล่นพ่อเอาหมูออมสินมาตั้งที่โต๊ะ
มะลิ นี่คือหมูออมสิน มะลิต้องหยอดเงินใส่ในหมูออมสินตัวนี้เพื่อสะสมเงินนะลูก เอาไว้ซื้อตุ๊กตา เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
หยอดเงินทุกวันจนกว่าพี่หมูจะตัวหนักนะคะ
พอพี่หมูตัวหนักแล้ว พ่อจะพาไปซื้อตุ๊กตาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ เอาละวันนี้พ่อจ้างมะลิถูพื้นที่ห้องนั่งเล่น ถ้าถูจนสะอาดแล้วมารับค่าจ้าง10 บาท ตกลงไหม
ค่ะ
มะลิถูพื้นด้วยความตั้งใจโดยมีพ่อนั่งมองและยิ้มมีความสุข พื้นห้องสะอาดหน้ามะลิเต็มไปด้วยเหงื่อ
ดูสิ ถูจนห้องสะอาดเอี่ยมเลย เก่งมาก อ่ะ มารับค่าเหนื่อย10 บาทค่ะ
มะลิยิ้ม มะลิเอาเหรียญ10 บาทหยอดกระปุกแล้วยิ้ม ที่บ้านตอนเช้า
วันนี้พ่อจ้างมะลิรดน้ำต้นไม้ ต้องรดน้ำให้ต้นไม้ทุกต้นเลยนะ
ได้ค่ะ
มะลิยืนรดน้ำต้นไม้โดยมีหมาน้อยวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆ
โอ้โห ต้นไม้ได้กินน้ำทุกต้นเลย อ่ะ ค่าจ้างของคนเก่ง10 บาทค่ะลูก
มะลิยิ้มโดยมีเหงื่อเต็มหน้ามะลิเอาเหรียญ10 บาทหยอดกระปุก มะลิเดินมาหาพ่อที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
วันนี้ให้หนูทำอะไรดีคะ
ให้ช่วยคุณแม่ตากผ้าดีไหมนะ
ดีค่ะ
มะลิช่วยคุณแม่ตากผ้า มะลิหยอดกระปุก มะลิกวาดบ้าน มะลิหยอดกระปุก มะลินวดขาให้คุณย่า มะลิหยอดกระปุก
หมูตัวหนักแล้วค่ะคุณพ่อ
หนักจริงๆด้วย งั้นมาเอาเงินออกมาช่วยกันนับดูนะ
เหรียญ10 บาทกองหนึ่งวางอยู่ข้างกระปุกหมู
มะลิลองนับซิว่ามีเหรียญ10 บาทกี่เหรียญ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เหรียญค่ะ
โอ้ แสดงว่าเก็บเงินพอแล้ว ซื้อตุ๊กตาได้แล้ว
จริงเหรอคะ
เก็บเงินเองเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยค่ะ
กว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทต้องอดทนและพยายามมากนะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เงินหนูต้องใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่าด้วยนะ
ค่ะ พ่อพาหนูไปซื้อตุ๊กตาหน่อยนะคะ
หน้าเคาน์เตอร์ขายตุ๊กตา มะลิแบมือ ในมือมีเหรียญ10 บาท 10 เหรียญ
เอาชิ้นนี้ค่ะ
ดีใจมากไหมลูก
ดีใจมากค่ะ
เป็นของเล่นชิ้นแรกที่มะลิซื้อด้วยเงินตัวเองนะ หนูคงภูมิใจ สัญญากับพ่อนะลูกนะ ว่าหนูต้องดูแลของเล่นชิ้นนี้ดีๆนะลูก
สัญญาค่ะ
อย่าลืมนะครับเด็กๆ ตั้งใจเก็บออมเงินใส่กระปุกเอาไว้เยอะๆ จะได้มีเงินเหลือเอาไว้ซื้อของที่อยากได้ไงครับ